สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีของกินเล่นสุดอร่อยที่จะมาช่วยเติมเต็มความกรุบกรอบในทุกช่วงเวลามาแนะนำกันนะครับ ถ้าใครชอบขนมรสชาติจัดๆกลิ่นหอมเคี้ยวเพลินต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับ ก่อนอื่นขอถามนิดนึงนะครับ เคยเป็นกันบ้างไหมครับ เวลาเบื่อๆอยากหาอะไรมากินเล่น ก็เปิดตู้เย็น เปิดลิ้นชักขนม หาของกินแต่มันไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้น กินขนมถุงเดิมๆทุกวันก็เริ่มจำเจใช่ไหมครับบางทีเจอขนมที่หน้าตาดีแต่พอกินแล้วรสชาติจืดสนิท หรือบางยี่ห้อเค็มเกินเผ็ดเกินไม่พอดีสักที วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำขนมที่ไม่ใช่แค่กินเล่น แต่กินแล้วรู้สึกฟินและมันจริงๆครับ นี่เลยครับขนมที่แบบทุกคนต้องได้ลอง โดริโทสรส spicy barbecue โดริโทสหลายคนอาจเคยได้ยินชื่อมาก่อนแล้ว เพราะเป็นแบรนด์ระดับโลก มีแทบทุกประเทศ แต่รู้ไหมครับว่ารส spicy barbecue ที่ผมถืออยู่นี่ เป็นหนึ่งในรสที่ถูกปากคนไทยมากที่สุดเพราะอะไรเหรอครับ อันดับแรกเลยกลิ่นหอมครับ เปิดถุงปุ๊บกลิ่นบาร์บีคิวลอยมาปั๊บรู้เลยว่าเผ็ดนิดหวานหน่อย หอมแบบเหมือนย่างบนเตาถ่านจริงๆ แค่กลิ่นก็ทำให้น้ำลายสอแล้วครับ ต่อมารสชาติโดริโทสนี้มีความเผ็ดแบบกำลังดี ไม่เผ็ดจนน้ำตาไหล แต่เผ็ดพอให้ตื่นตัวหวานนิดๆเค็มหน่อยๆกลมกล่อมมากรสชาติเข้าไปในตัวแผ่นขนมเลย ไม่ใช่เคลือบผิวแบบบางยี่ห้อ แล้วที่ผมชอบมากที่สุดก็คือความกรอบครับโดริโทสใช้แผ่นตอร์ติยาชิปไม่ใช่แผ่นมันฝรั่งบางๆ แต่อันนี้หนาเคี้ยวแล้วได้ยินเสียงกรอบชัดเจน กินแล้วมันปากมากๆ ไม่ว่าจะกินคนเดียวหรือนั่งแชร์กับเพื่อน จุดเด่นเพิ่มเติมอีกเรื่อง ต้องพูดถึงเลยก็คือเพิ่มฟรี 25%ครับ ในยุคของแพงแบบนี้ขนมที่ให้เยอะขึ้นโดยไม่เพิ่มราคา มันหายากนะครับ ใครเป็นสายกินเยอะหรือไม่ชอบกินน้อยๆ แค่พอหายากต้องชอบแน่นอน โดริโทสรส spicy barbecue ไม่ใช่แค่ขนมธรรมดา แต่เป็นของกินที่ช่วยให้ช่วงเวลาน่าเบื่อกลายเป็นเวลา จะกินตอนพักเที่ยง ระหว่างเรียนออนไลน์ ระหว่างเล่นเกม หรือดูซีรีส์ก็เหมาะไปหมด จะพกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน หรือเก็บไว้ในห้องก็ได้หมด หาซื้อได้ง่ายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นบิ๊กซีโลตัสหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไป ก็ราคาไม่แรง แถมปริมาณก็จัดเต็ม ถ้าได้ลองแล้วบอกเลยว่าติดใจแน่นอนครับ ขอบคุณมากเลยครับที่รับฟัง แล้วอย่าลืมไปหาลองกันนะครับ แล้วมาแชร์กันว่ากินแล้วฟินเหมือนผมหรือเปล่า ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปดูความกรอบของโดริโทสจากเพื่อนของผมกันเลยนะครับ
นี่นะครับ ความกรอบของโดริโทส
อย่าลืมไปหาซื้อกันนะครับเพื่อนๆ